ค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีนะคะ Ford นะคะรุ่น Ranger รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแคป สี่คูณสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าน้องจะแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าสำหรับรุ่น XLT Cab สี่คูณสี่ นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ น้องก็ใส่เป็นกระจังหน้าของ Raptor ไปให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เลยนะคะ สามขีดตรงนี้เลยนะคะ ส่วนอักษร F O R D นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ แต่ว่าลูกค้านะคะเจ้าของรถคันนี้นะคะ ก็เลือกมาเป็นสีดำแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ คือให้ match กับเข้ากับตัวรถด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้สีดำแดงน้องก็เลยจัดให้เลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ เป็นน้องก็ใส่เป็นของ Hummer ไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตรงนี้เลยด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟกันชนของตัวนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะไฟนะคะที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ น้องก็ใส่เป็นไฟมัสแตงไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ตอนวิ่งตอนกลางวันตรงนี้เลยนะคะ ส่วนไฟมัสแตงของเรานะคะ ก็จะมีคีบสามคีบนะคะ ตรงนี้นะตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านบนค่ะ น้องก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเลือกมาเป็นสี two-tone นะคะ แต่ว่าส่วนตัวแรกของเรานะคะ ลูกค้าก็เลือกมาเป็นสีแดง เพื่อจะให้ match กับกระจังหน้าของเรานะคะ ส่วน เป็นทรงฟิตนะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใส่เป็นสีดำด้านเนาะคันนี้นะคะก็จะเน้นแต่งเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนด้านข้างค่ะถัดมาค่ะคิ้วซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้เราใส่เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด หก นิ้วไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ คิ้วซุ้มล้อนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ปกติน้องจะรีวิวมีแต่สีดำด้านนะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนสไตล์บ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้เป็นสีดำเงานะคะ ส่วนแม็กยางค่ะน้องก็เปลี่ยนไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นแม็กอ่าเป็นหยดน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะแม็กขอบ สิบหก นะคะ ใส่เป็นยาง all terrain นะคะ เอ ที นะคะ ตรงนี้เลย ส่วนแม็กยางนะคะเราก็มีให้กับลูกค้าได้เลือกหลายลายมากเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบลายไหนก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะลายสติกเกอร์ที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกมาเองเลยนะคะ เพราะว่าน้องมีเลือกอ่ามีลายให้กับลูกค้าได้เลือกกันหลายลายมากเลยนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนอยากจะออกแบบเองหรือว่าให้น้องช่วยออกแบบได้ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะครอบแก้มปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ น้องก็ติดเป็นสีดำเงาไปให้กับลูกค้านะคะ คันนี้เลยที่น้องบอกว่าเน้นแต่งสีดำเงานะคะ เบ้ารองมือจับนะคะของเราก็ ติดเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ คิ้วกันศาสตร์แท้นะคะ น้องก็ติดให้กับลูกค้านะคะสี่ชิ้นด้วยกันเลยนะคะ มาติดตรงแคปด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนราวหลังคาค่ะ น้องก็ติดเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะราวหลังคานะคะ เราจะมีให้เลือกด้วยนะคะ มีสีเงินด้วยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบเป็นสีเงินก็สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะครอบฝาถังตัวนี้ก็ อ่าคอนเซปต์ของเราก็เป็นสีดำเงาเหมือนเดิมนะคะ ส่วน roll bar ค่ะ น้องก็ใส่เป็นของ Outlander ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามของเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะ โคมไฟท้ายน้องก็ติดเป็นที่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำเงาไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันชนด้านหลังนะคะอ่าน้องก็ตัวนี้นะคะติดไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นของ Hamer เหมือนเดิมกับเหมือนยี่ห้อเดียวกันกับกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟถอยตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูง ส่วนเซ็นเซอร์เราก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะมีสี่จุดนะคะ เบ้ารองกระบะท้ายปลายดาบนะคะแล้วก็เน้นเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ แต่น้องก็จะพาทุกคนอ่ะลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดเป็นกล้องหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ใต้โลโก้ของคำว่า Ford นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปกันด้านหน้าเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เอาฝากตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ดีกว่า ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ชมคลิปของน้องอ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนถูกอกถูกใจนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ น้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวมาให้กับลูกค้าดูก็กดติดตามไว้เลยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ